สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง กู้บ้านนะครับ กู้บ้านกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือที่เรารู้จักกันว่าธอส.นะครับทำไมวันนี้ต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการกู้ซื้อบ้านกับธอส.คือ ผมว่าหลายๆคนน่าจะพอจะรู้กันแล้วนะฮะว่าตอนนี้ ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนจะรู้แล้วว่า ใครก็ตามที่เคยมีปัญหาประวัติการผ่อนชำระไม่ดี หรือที่เขาเรียกติดปากกันว่าติดเครดิตบูโรนะครับแต่ผมยืนยันว่าไม่มีคำว่าติดเครดิตบูโร ความหมายที่หลายๆคนเข้าใจคำว่าติดเครดิตบูโรมักจะมาจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร ซึ่งไม่ประสีประสาอะไรเวลาจะปฏิเสธสินเชื่อมักจะบอกว่าคุณติดเครดิตบูโรนะ ทุกคนก็จะเข้าใจผิดแล้วก็จะพานกันไปด่าเครดิตบูโรนะครับทีนี้ผมก็เลยบอกว่าคนที่มีประวัติไม่ดีเนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายเครดิตบูโรเนี่ยเขามีหน้าที่เก็บประวัติการผ่อนชำระลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้สถาบันการเงินหรือ ก็คือสถาบันการเงินนะคือทั้งแบงก์และนอนแบงก์เนี่ย เขาจะเก็บประวัติเอาไว้หมดนะครับ ดีไม่ดีก็เก็บไว้ทีนี้พอประวัติไม่ดี ไปยื่นกู้ธนาคารมาเช็คดูอ้าวคุณมีประวัติไม่ดีนี่ เจ้าหน้าที่แบงก์บอก คุณติดบูโรมันไม่ใช่บูโรคือมันไม่มีคำว่าติดบูโรนะคือ สรุปง่ายๆคือลูกค้าประวัติไม่ดีนะแล้วก็คือ ไม่เข้าเงื่อนไขของธนาคารเท่านั้นเองแต่พูดคำว่าติดบูโรติดบูโรมันก็เลยไปเหมือนกับไปโยนความผิดให้เครดิตบูโรว่าที่เรากู้ไม่ผ่านเพราะไอ้บูโรเนี่ยมันทำให้เรากู้ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่ใช่นะต้องบอกก่อนว่าเครดิตบูโรเขามีหน้าที่เก็บประวัติของเราไว้เฉยๆนะครับ ส่วนจะพิจารณาว่าผ่านไม่ผ่านอันนี้ขึ้นอยู่กับธนาคาร แต่เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าใครก็ตามที่เคยมีประวัติในการผ่อนชำระไม่ดีนะครับ ผ่อนชำระประวัติในการผ่อนชำระไม่ดีเนี่ย ธนาคารก็ไม่ให้กู้อยู่แล้วนะครับเป็นบางคนผ่อนชำระตรงบ้างไม่ตรงบ้างประวัติไม่ดีแต่ไม่ถึงว่าขั้นร้ายแรงมากก็ไม่ธนาคารก็อาจจะไม่เอาละแต่บางคนนี่คือร้ายแรงแบบสุดๆเลยถึงขั้นโดนฟ้องอะไรเรียบร้อยคือประวัติคือ แย่เลยอะนะโดนฟ้องแบบ พิพากษากันเรียบร้อยแล้วนะเป็นหนี้เสียแบบสุดๆแล้วนะครับ กรณีแบบนี้นะฮะธอส.คือธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขายังใจดีให้กู้นะ ใครก็ตามที่มีประวัติการผ่อนชำระที่ไม่ดีหรือเป็นหนี้เสียเนี่ยแต่ปิดหนี้แล้วเนี่ยนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ให้กู้นะ กู้ซื้อบ้านเท่านั้นนะธนาคารอาคารสงเคราะห์ปล่อยแค่กู้ซื้อบ้านคือพูดง่ายกู้เพื่อสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับไม่ใช่สินเชื่อธุรกิจนะสินเชื่อกู้บ้านหรือกู้เพื่อที่อยู่อาศัยคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม อะไรก็ว่ากันไปนะครับธอส.ให้กู้สำหรับคนที่เคยมีประวัติหนี้เสียทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เครดิตบูโรเนี่ยเขาออกระเบียบใหม่เกี่ยวกับไม่ใช่เครดิตบูโรโทษทีธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาออกระเบียบใหม่เกี่ยวกับเครดิตบูโร นะครับมีมาทั้งหมด2ข้อนะครับ2ข้อ4เงื่อนไขนะครับ ผมมักจะพูดอย่างนี้ว่า ผมทำคลิปหรือว่าอยู่ในช่วงของไลฟ์ถามตอบปัญหาผมจะบอกว่าใครติดประวัติในเครดิตบูโรเป็นหนี้เสียไปปิดหนี้ซะนะปิดหนี้แล้วประมาณ3เดือนค่อยไปยื่นกู้ในระหว่าง3เดือนนี้คุณก็ไปเตรียมตัวให้ดีเช่น ใครที่ไม่เคยเก็บออมเงินก็เก็บซะภายใน3เดือนนี้หลังจากที่ปิดหนี้แล้วนะครับระหว่างนี้ใครที่ เตรียมเอกสารยังไม่เรียบร้อย statement ไม่มีเงินออมเอกสารนู่นนี่นั่นค้าขายบิลซื้อบิลขายเตรียมให้เรียบร้อยก็เตรียมให้เรียบร้อยซะในช่วงระยะเวลาหลังจากที่ปิดไป3เดือนค่อยไปยื่นกู้กับธอส.นะแต่บางคนก็ ยื่นได้เลย ผมบอกเลยว่าเงื่อนไขสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยคือปิดแล้วยื่นกู้ได้เลยแต่ตอนนี้ธอส.เขาออกระเบียบใหม่นะไปดูกันเลยนะครับ ระเบียบข้อที่1นะครับของกรณีที่ลูกค้าจะมายื่นกู้กับธอส.ข้อที่1คือนะฮะ กรณีที่ลูกค้าเป็นเครดิตปกติแต่ภาระหนี้เยอะ นะครับ ไม่เกิน30วันก็คือเป็นหนี้ปกติแหละนะครับเป็นหนี้ปกติแต่มีภาระหนี้เยอะ นะครับรหัสสถานะหนี้คือ10หรือ10นะครับ ถ้าปิดหนี้แล้วมีใบเสร็จมีใบแจ้งหนี้หรือหลักฐานชัดเจนทำเรื่องกู้ได้เลย นะ อธิบายอย่างนี้นะคือใครที่มีภาระเยอะความหมายก็คือ มี บัตรเครดิตเยอะนะครับแล้วก็ไปยื่นกู้นะแต่เป็นหนี้ปกติเป็นมีหนี้เยอะแต่เป็นหนี้ปกตินะมีหนี้เยอะแต่เป็นหนี้ปกตินะนี่คือข้อที่1นะ หนี้เยอะแต่เป็นหนี้ปกติไปยื่นกู้ธนาคารธนาคารบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกอุ้ยพี่หนี้พี่เยอะมากเลย พี่ปิดหนี้ก่อนถ้าพี่ปิดหนี้เขาจะบอกว่าปิดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะถ้าคุณปิดนะคุณปิดหนี้และมีใบเสร็จ นะมีใบเสร็จและใบแจ้งหนี้หลักฐานชัดเจนทำเรื่องกู้ได้เลยความหมายคือ มีใบเสร็จและใบแจ้งหนี้คือคุณมีบัตรเครดิตใช่ไหมบัตรเครดิตเขาจะส่งมาให้คุณว่าเดือนนี้คุณใช้มีวงเงินบัตรเครดิต 50,000 คุณใช้วงเงินบัตรไป 50,000 กี่พันก็ได้แต่ว่าภาระหนี้คุณนะ 50,000 นะคุณเอาใบแจ้งหนี้ตัวนั้นกับใบเสร็จนะคุณเอาเงินไปจ่ายเลยคุณติดหนี้มัน 50,000 คุณก็เงินไปจ่าย 50,000 คุณก็เก็บใบเสร็จไว้และใบแจ้งหนี้เป็นแม็กติดกันไว้นะเอาหลักฐานตรงนี้ไปยื่นกับธอส.นะยื่นกู้ได้เลยทำเรื่องกู้ได้เลยนะ ใครที่มีใบปิดหนี้และมีใบแจ้งหนี้ มันแนบเรื่องติดกันเป็นแม็กติดกันแล้วไปยื่นกู้ธอส.ได้เลยไม่ต้องรอเวลา นะครับ แต่ใครนะฮะ ที่ นะ มีหนี้ปกติแต่หนี้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าปิดหนี้แบบไม่มีหลักฐาน คือพูดง่ายไม่ได้เก็บใบเสร็จอะไรไว้อะ ปิดไปแล้วแล้วก็ ไม่มีหลักฐานเก็บไว้ นะอันเนี้ยต้องรอ3เดือน นะเพราะว่าพอคุณปิดหนี้แล้วเนี่ยคุณไม่มีใบเสร็จไว้เนี่ยไอยอดที่คุณปิดหนี้เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นโชว์เครดิตบูโรในเดือนถัดไป นะ นะสรุปก็สมมุติว่าวันนี้คุณไปยื่นคุณบอกเฮ้ยผมเพิ่งปิดไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วแต่ผมลืมเก็บใบเสร็จ ไอ้แบบเนี้ยอีก3เดือนคุณค่อยมาใหม่ นะครับและอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยที่คุณต้องมาใหม่เนี่ย ระหว่าง3เดือนที่คุณจะต้องมายื่นเขาใหม่เนี่ยคุณต้องไม่มียอดหนี้เหมือนเดิมนะคือความหมายคือสมมติคุณมีวงเงินบัตรเครดิต 50,000 แล้วคุณบอกคุณปิดไปแล้วเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วแต่ผมลืมเก็บใบเสร็จไว้อะ คุณก็ต้องรอไปอีก3เดือน นะครับในระหว่าง3เดือนนี้ก็ห้ามสร้างหนี้ขึ้นมาใหม่นะครับกั้นใจเอาไว้นะครับสรุปนะครับกฎข้อที่1สำหรับลูกค้าที่เป็นหนี้ปกติแต่มีภาระหนี้เยอะนะครับถ้าใครปิดหนี้แล้วแล้วเอาใบเสร็จ แม็กติดกับใบแจ้งหนี้ นะครับยื่นกู้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใคร ไปจ่ายหนี้แต่ไม่มีใบเสร็จต้องรอไปอีก3เดือนนะเดี๋ยวเขาจะไปเช็คในระบบบูโรเองคือพูดง่ายคือรอไปอีก3เดือนหลังจากปิด นะครับนี่คือข้อที่1ระเบียบข้อที่2คือกรณีที่ลูกค้าเป็นเครดิตไม่ปกติ ก็คือเป็นหนี้เสียนั่นแหละนะครับ เป็นหนี้เสียแล้วก็ภาระหนี้เยอะด้วย นะครับ ปิดหนี้และมีใบเสร็จ แจ้งหนี้ ก็ทำเรื่องกู้ได้ทันทีเหมือนกัน <laughs> นะครับ ข้อ1กับข้อ2เหมือนกันเลยนะคือ เอาง่ายๆนะคือสรุปง่ายๆคือใครที่เป็นหนี้ดีแต่มีหนี้เยอะเจ้าหน้าที่บอกให้ปิดก็ปิดถ้าปิดพร้อมใบเสร็จและใบแจ้งหนี้ยื่นกู้ได้เลยกรณีที่2ก็เหมือนกันถ้าคุณเป็นหนี้เสีย นะเป็นหนี้เสียนะครับแต่ไม่เกิน60วัน นะครับแต่ว่าเป็นหนี้เสียคือไม่ปกติแต่ไม่เกิน60วันนะ คือค้างหนึ่ง ถ้าเป็นหนี้ปกติเนี่ยมันจะค้าง ไม่เกิน30วันเป็นหนี้ปกติแต่ถ้าเกิดคุณค้างเกิน30วันแต่ไม่เกิน60วัน คือคุณค้าง1งวดไม่เกิน2งวดเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นหนี้ปกติ อันเนี้ยนะครับปิดหนี้แล้วพร้อมใบเสร็จก็ทำเรื่องกู้ได้ทันทีเหมือนกัน นะครับ และกรณีนี้ก็คือเป็นหนี้ จ่าย เกิน30วันแต่ไม่เกิน60วัน นะครับ ปิดหนี้แบบไม่มีหลักฐานก็รอ3เดือนเหมือนกัน นะไม่งงนะ ไม่งงนะ <laughs> งงไหม เอาขอทวนให้อีกทีนึงนะฮะขอทวนให้อีกทีนึงนะ ระเบียบข้อที่1คุณจ่ายหนี้เป็นปกติแบบเป๊ะๆเลยไม่เกิน30วันคือจ่ายครบตามดิวตลอดนะจ่ายตามดิวตลอดปิดหนี้พร้อมใบเสร็จยื่นกู้ได้เลยนะครับแต่ใครที่นะครับ จ่ายไม่เกิน30วันเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่มีใบเสร็จรอ3เดือน นะครับ ระเบียบที่ข้อที่2คือเป็นหนี้ปกติ แต่จ่ายไม่เกิน60วัน <laughs> เขาถือว่าเป็นปกตินะคือ ก็ไม่ถือว่าดีแต่ไม่ถือว่าเสียหายไง คือพูดง่ายคือเหมือนผ่อนรถอะถ้าคุณผ่อนรถอะคุณค้าง1งวดแต่ไม่ถึง2งวดเข้าใจไหมคุณค้างงวดเดียวแต่ไม่ถึง2งวดพอคุณจะขึ้นงวดที่2คุณก็ไปจ่ายมันก็จะค้างงวดเดียวมันก็จะค้างงวดเดียวตลอดเวลามันไม่ค้างเกิน2งวด ไอ้แบบเนี้ยคุณต้องไปเคลียร์ให้จบเลยมีใบเสร็จและใบแจ้งหนี้ยื่นกู้ได้ทันที นะแต่ถ้าไม่มีใบเสร็จก็ต้องรอ3เดือน นะครับนี่คือระเบียบข้อที่2นะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าลูกกรณีลูกค้าหรือลูกหนี้ที่มายื่นกู้เนี่ยเคยประนอมหนี้คือมีการปรับโครงสร้างหนี้ ต้องรอ 3-6 เดือนทุกเงื่อนไข นะผมก็เข้าใจว่าถ้ามีการปรับโครงสร้างหนี้มาเนี่ยคือกรณีที่เรามีการปรับโครงสร้างหนี้มาเนี่ยในระบบของเครดิตบูโรมันจะขึ้นว่าคุณเคยปรับโครงสร้างหนี้ไปเมื่อไหร่ นะครับต้องรอ6เดือนแต่ความหมายว่าต้องรอ6เดือนก็คือว่า คุณปรับโครงสร้างหนี้สมมุติว่าคุณปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่เดือนมกรา นะแล้วคุณจะมายื่นกู้กันเดือนกุมภา นะธอส.ไม่ได้นะหลังจากปรับโครงสร้างหนี้แล้วคุณต้องรอไปอีก6เดือนคือคุณมายื่นกู้อีกทีเดือน7นะแล้วในระหว่างเดือนมกราถึงเดือน7เนี่ย คุณต้องจ่ายตรงด้วยนะ ถึงแม้จะปรับโครงสร้างหนี้มาก็ตามแต่ถ้าเกิดคุณจ่ายตรงมาอย่างน้อย6เดือนธอส.รับนะนี่คือรับพิจารณานะ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือรับพิจารณาวะไม่ได้แปลว่าผ่านแล้วนะไม่ใช่นะ ยังไม่ได้ผ่านนะแต่รับพิจารณาจะผ่านไม่ผ่านไปดูอันอื่นกันต่อไปดูเงื่อนไขอื่นดูเงินเดือนดูรายได้ดูบิลซื้อบิลขายดูอะไรก็ว่าไปนะต้องดูอย่างอื่นประกอบนะแต่นี่คือรับเรื่องแต่กรณีแบบที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย นะเคยปรับโครงสร้างหนี้คุณยื่นแบงก์อื่นไม่มีใครให้แน่นอนนะหรือคุณเคยจ่ายค้างไม่คือคุณจ่ายไม่ตรงวันไม่อะไรแล้วคุณ ไปยื่นแบงก์อื่นไม่มีทางกู้ได้แน่นอนนะครับนะนี่คือกรณีระเบียบข้อที่1และข้อที่2แล้วก็กรณีที่คนเคยปรับโครงสร้างหนี้ทีนี้ มาดูในกรณีที่ ประวัติเครดิตหรือสถานะบัญชีในเครดิตบูโรมันขึ้นรหัสนะ42 42นี่คือโอนขายหนี้นะครับ30กับ31นี่คือผมจำไม่ผิดก็คือเป็นหนี้เสียแหละนะคือ เขาเรียกว่าเป็นดำเนินคดีทางกฎหมายหรืออะไรประมาณนี้คือสรุปนะครับคือใครที่เป็นหนี้เสียคือค้างชำระเกิน90วันขึ้นไปเป็นหนี้เสียละถือว่าเป็นหนี้เสียนะครับ เขามีเงื่อนไขแบบนี้นะฮะมีเงื่อนไขแบบนี้ถ้านะครับคุณปิดหนี้ที่เป็นหนี้เสียเนี่ย นะครับ เกิน3เท่าของรายได้ นะต้องรอ3เดือน นะ เช่นนะฮะ โทษทีถ้าคุณปิดหนี้ไม่เกิน3เท่าของรายได้ผมพูดผิด ถ้าคุณปิดหนี้ นะและหนี้ที่คุณปิดเนี่ยไม่เกิน3เท่าของรายได้ นะรอแค่3เดือน ยกตัวอย่างเช่นคุณเงินเดือน 20,000 บาท นะครับและธอส.เขาเห็นนี่เวลาคุณยื่นอ๋อไอ้หนี้เสียที่คุณไปปิดมาเนี่ยมันเป็นหนี้ 50,000 บาท นะ เงินเดือนคุณ 20,000 3เท่าก็คือ 60,000 บาทใช่ป่ะแต่หนี้เสียที่คุณปิดอ่ะมันแค่ 50,000 บาท แบบนี้คุณปิดปุ๊บ3เดือนไปยื่นกู้ได้เลย คือพูดง่ายหนี้ที่คุณปิดไม่เกิน3เท่าของเงินเดือนคุณ นะอันนี้ยื่นกู้ได้เลยแต่ว่านะครับถ้าปิดหนี้แล้วไอ้หนี้ที่มันปิดเนี่ยยอดหนี้มันเกิน3เท่าของคุณเนี่ยของเงินเดือนคุณเนี่ยคุณต้องรอ6เดือน นะครับไม่งงนะเช่นคุณมีเงินเดือน 20,000 แต่หนี้ที่คุณติดอยู่เนี่ยประมาณ 150,000 เป็นหนี้อยู่ประมาณ คุณปิดพร้อมกันเลยอ่ะพูดง่ายคุณปิดพร้อมกันเลย สมมติคุณเป็นหนี้บัตรละ 50,000 3ใบก็คือ 150,000 แต่เงินเดือนคุณน่ะแค่ 20,000 แต่คุณไปยืมเงินใครมาไม่รู้หรือคุณถูกหวยหรืออะไรก็ไม่รู้อะ ได้เงินถูกหวยมามันปิดหนี้บัตรหมดเลย 150,000 นะ 150,000 แต่เงินเดือนคุณ 20,000 มันเกิน6เท่าถูกป่ะไอ้มันเกิน3เท่าถูกไหม เพราะว่าเงินเดือน 20,000 3เท่าคือ 60,000 แต่ของคุณมัน 150,000 อันเนี้ยถ้าปิดหนี้เกิน3เท่าของเงินเดือนเนี่ยนะครับต้องรอไปอีก6เดือน นะรอไปอีก6เดือน นะครับนี่คืออีกกรณีหนึ่งนะ แล้วก็นะครับเขาบอกว่ากรณีลูกค้าปิดหนี้ทั้งหมดแล้วเกิน2ปี นะครับก็รับเรื่องได้เลยนะครับ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ <laughs> นะใครปิดหนี้แล้วเกิน2ปีขนาดปิดหนี้แล้ว3เท่า2 6 3เท่าหรือเกิน3เท่ายังให้ได้เลย3เดือน6เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ปิดหนี้ทั้งหมดแล้วเกิน2ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่ปิดหนี้เนี่ยให้รับเรื่องได้ทันทีนะอันนี้ก็ไม่น่าจะพูดอยู่แล้วนะเพราะว่า ขนาด ปิดหนี้ไม่เกิน3เท่ายังรอ6เดือนเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดประเด็นนี้นะครับสรุปก็คืออย่างนี้นะธอส.เขาใจดีนะแต่ผมก็ลองบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ ยังไงก็ตามเนี่ย เขาแค่รับเรื่องนะไม่ได้แปลว่าผ่านนะไม่ได้แปลว่าผ่านนะครับ ต้องทวนไหม คงไม่ต้องทวนนะใครฟังไม่เข้าใจไปย้อนฟังต้นคลิปเอาละกันผมพยายามเขียนให้ดูละเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้ขึ้นเป็นข้อความหรือว่าเป็นรูปภาพประกอบนะแต่ว่าวันที่ผมเอาคลิปลง YouTube แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียน รายละเอียดแทรกเข้าไปตอนที่ผมพูดนี้แล้วกันนะครับโอเคนะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เราจะได้รู้แล้วว่าเราเป็นหนี้เสียเราก็ยังสามารถกลับมากู้ซื้อบ้านได้นะครับธอส.เป็นแบงค์ที่ใจดีนะ <laughs> เขาช่วยนะแต่ว่ามีเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับอ่ะโอเควันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้กันจนจบสวัสดีครับ